ไปเบิ่งอุบัติเหตุรายวันกันจังหน่อยพี่น้องครับเกิดขึ้นได้คู่มือนี่ก็รถกระบะขับผ่านแยกวัดใจครับบ่ทันระวังรถจักรยานยนต์พุ่งส้นเข่ายางจังทำให้หญิงสาวสองคนที่เป็นคนขี่แล้วก็คนซ้อนกระเด็นกระดอนฟงดงไปทางกกจำฉะบุละพี่น้องครับอาการสาหัสกล้องวงจรปิดบริเวณแยกริมคลองส่งน้ำอำเภอมะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ บันทึกภาพหน้าที่ระทึกนะครับรถกระบะ ทางตรงโดยความเร็วสูงครับมาพุ่งชนกับจักรยานยนต์ขี่มาตามถนนเลียบคลองส่งน้ำทำให้คนขี่และก็คนซ้อนกระเด็นกระดอนฟงดงตกคลองไปเลยนะครับคนขับรถกระบะและกับพลเมืองดีซอยกันนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บขึ้นจากคลองทราบชื่อคือนางสาวพัชรินอายุ33ปีครับได้รับบาดเจ็บขาซ้ายหักและนางสาวกันทิมาอายุ31ปีจมน้ำเบิดสติต้องให้กู้ภัยทำ CPR ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังเกิดเหตุตำรวจได้เชิญคนขับรถกระบะไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปเห็นบ่เพิ่นว่านี่ล่ะพี่น้องครับนะเรื่องเล่ามันมักสิเป็นจังซี่ล่ะนะฮะ อุบัติเหตุแต่ละมือแต่ละเว้นเกิดขึ้นบ่เว้นแต่ละมือแต่ละเว้นพี่น้องครับไปต่อกันอีกจักข่าวหนึ่งครับนี่ก็รถเทรลเลอร์พุ่งส้น รถบรรทุกน้ำมันโอ้อันตรายพี่น้องเอ๋ยนะครับรถบรรทุกน้ำมันเลี้ยวตัดหน้ารถเทรลเลอร์นะครับถือพุ่งส้นจนว่าเสียหลักพลิกคว่ำตะแคงข้างถนนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งฉีดน้ำนะครับและก็สารเคมีป้องกันเพลิงลุกไหม้นะ บริเวณปากซอยสุขสวัสดิ์27แขวงบางปะกอกเขตราชบูรณะกรุงเทพมหานครเมื่อช่วงประมาณ 1:00 ของเมื่อคืนนี่ครับ พบว่ามีน้ำมันรั่วไหลทั่วพื้นนะครับระวังในเด้อผู้ใดขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับนายสมศักดิ์อายุ56ปีคนขับรถบรรทุกน้ำมันได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยให้การว่าขับรถมาจากพระประแดงบุรครับจังหวะไฟเขียวกะได้เลี้ยวเข้าถนนราชพัฒนาคู่กรณีกับบ่เบิ่งสัญญาณนี่อย่างเนี่ยนะครับจึงเกิดอุบัติเหตุด้านนายสมเกียรติอายุ32ปีเป็นคนขับเทรลเลอร์ครับบอกว่ามุ่งหน้าไปส่งสินค้าที่ ท่าเรือคลองเตยครับแต่จังหวะไฟเขียวจึงขับออกแต่ถือคู่กรณีผิดไปถือครับตอนนี้อย่าปากอย่าปาก <laughs> เดี๋ยวก็หูเองนะครับจำนวนต่อหลักฐานต้องใส่ VAR เนี่ย <laughs> เดี๋ยวตำรวจขอเวลาดู VAR ก่อน <laughs> แม่นว่ามันมีเจ้าหน้าที่ VAR เนี่ยปานกันกับสนามฟุตบอลครับนะฮะเอาว่ากันไปฝนตกหนักชุมชนริมแม่น้ำสายครับอ่วมเลยวันต่อไปนะครับฝนตกลงมาอย่างหนักพี่น้องครับตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วเพิ่นก็เตือนได้23หอน27เนี่ยต้องระมัดระวังเนี่ยนะครับหลายพื้นที่หลายหม่องหลายบอนนะครับฝนตกหนักที่จังหวัดเชียงรายครับส่งผลให้แม่น้ำสายเอ่อท่วมชุมชนริมน้ำกลางดึกได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง ภาพน้ำในแม่น้ำสายครับไหลเชี่ยวแรงกำลังทะลักเข้าท่วมในตลาดสายลมจอยครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเจ้าพุละพี่น้องครับแล้วก็กำลังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆช่วงตี 2เมื่อคืนนี้ กระทั่งช่วงเช้าระดับน้ำในแม่น้ำสายครับบริเวณใต้สะพานพรมแดนไทยเมียนมาแห่งที่ 1ยังเอ่อล้นพนังป้องกันน้ำนะครับแล้วก็กระสอบบิ๊กแบ็ก ทะลักท่วมพื้นที่เคยถูกน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีอ้าวก็เจ้าก็บ่พากันหาวิธีการเบี่ยงทางน้ำเนี่ย <laughs> ก็ให้มันท่วมทุกปีทุกปีอยู่ดอนน้ำมาหม่องเก่าทางเก่าเปลี่ยนแบบแปลนใหม่เนี่ยไปหยังไปขวางน้ำเฮ็ดหยังครับบ่ว่าสิเป็นชุมชนบ้านถ้ำผาจมสมซื่อครับตลาดสายลมจอยครับ ตลาดน้อยเหมืองแดงชุมชนเหมืองแดงชุมชนไม่ลุ่งขนแล้วก็ชุมชนก่อสร้างน้ำเอ่อท่วมลานค้าบ้านเรือนประชาชนกลางดึกบางจุดระดับน้ำสูงเมตรหนึ่งครับปีที่แล้วก็ท่วมครับแต่ว่าลืมนะฮะพอเวลาผ่านไปก็ลืมนะลืมเอ้าฮ้อนหน้าฝนอีกแล้ว <laughs> ลืมชาวบ้านบ่ทันตั้งโตครับทำให้ขนย้ายสินทรัพย์ทรัพย์สินบ่ทันได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างครับ รถยนต์ถูกน้ำพัดและมีแนวโน้มว่าน้ำจะท่วมสูงหลายขึ้นเพิ่นว่าเจ้าหน้าที่ต้องนำเครื่องจักรไปรื้อเศษกิ่งไม้ที่ติดอยู่บริเวณสะพานข้ามพรมแดนนะครับเพื่อบ่ให้กีดขวางทางน้ำให้ระบายน้ำได้เร็วขึ้นเพิ่นว่าจังซั่นและกระทั่งการได้ประกาศแจ้งเตือนมวลน้ำขนาดใหญ่จากประเทศเมียนมาจะไหลมาสมทบนะครับขอให้ประชาชนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงเลยเด้อนะฮะ หากมีผู้ป่วยติดเตียงก็ให้เคลื่อนย้ายไปหม่องสูงๆไว้ก่อนระวังน้ำแน่ล่ะมีผู้ใดที่นะต้องใส่ถังออกซิเจนนี่ยังมูนี่ครับหาไฟดับนะพี่น้องเนาะนะเตรียมการล่วงหน้าเขามีประสบการณ์ทุกปีเด้จริงๆแล้วเนาะบ่น่าสิหนักเป็นเบาได้นะครับซอยแก้ปัญหาได้แต่ว่าคือว่านั่นล่ะพอถ้าน้ำไปแล้วนะครับมันก็ไปกับน้ำนั่นล่ะลืมข้าวว่าเอ๊ะปีหน้ามันก็หน้าฝนมันก็สิท่วมอีกนะความหมายนะครับซ้ำซากนะท่วมซ้ำซากนะครับเอาจังใดก็ซอยกันเบิ่งแย่งนะครับนะโดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงนี่ต้องพากันเบิ่งแย่งให้ดีนะครับไปเบิ่งอีกจักข่าวหนึ่งพี่น้องครับ นี่ก็หึงพ่อค้าผักชอบคุยกับเมียเล่าได้กันไกลแท่งนั่นเห็นบ่เนี่ยมีแต่เรื่องเกี่ยวกับภายในครอบครัวในคู่มือนี่นะครับจ้ากแม่นอย่างพากันใจเย็นๆผัวเมียอยู่นำกันต้องฮักกันในพี่น้องครับพ่อค้าร้านขายของชำเล่าได้กันไกลแท่งเอิกพ่อค้าผักสดกับอ้างปมหึงหวงอีกฝ่ายชอบมาเว้ากับภรรยาเอ้าพันวาละมีเมียงามเนาะคือยังว่านั่นล่ะสุดท้ายเจ้าของเป็นฆาตกรนะครับเอานายพีรพจน์อายุ30ปีร้านขายของชำถูกตำรวจสน.บางเขนครับจับกุมตัวในขณะ ซ่อนอยู่ในพงหญ้านะครับหลังก่อเหตุทำลายนายอุทัยอายุ38ปีพ่อค้าผักชาวลาวโดยใส่กรรไกรแทงหน้าเอิกซ้ำเนี่ยด้านซ้ายจนว่าเสียชีวิตภายในซอยประเสริฐมนูกิจ3ชุมชนบ้านมั่นคงริมคลองบางบัวแขวงเสนานิคมเขตจตุจักรครับสอบสวนผู้ก่อเหตุให้การอ้างว่าไปทำไปเพราะว่าความหึงหวงภรรยาน่าเสียดายนะครับ คันแขวเพราะว่าผู้ตายมักสิมาบอกมาคุยนะครับกับภรรยาเจ้าของก่อนเกิดเหตุผู้ตายมาขายผักครับ ตามปกติมีการถามนางเล็กครับภรรยาของผู้ก่อเหตุว่าต้องการอะไรหรือไม่ อีกฝ่ายก็บอกว่าอยากได้พริกแห้งนะผู้ตายก็จึงนำมาส่งก่อนที่สิรับเงินไปปรากฏว่าตนเองไม่เห็นเขา จึงเกิดความบ่พอใจเอ้าข้าเจ้าไงเอาพริกมาให้เมียเจ้าเมียเจ้าสั่งพริกแห้งบ่เนาะ ศูนย์คันแขวเฮ้ยเนาะเนาะเนาะบ่แม่นมาแอบมักแฟนเฮาบ่ภรรยาเฮาบ่เพิ่นว่าหยิบกรรไกรครับได้ล้านนั่นแหละนะก่อนที่สิเอิ้นผู้ตายมาเว้าตรงจุดเกิดเหตุล่ะก็ใส่กรรไกรแทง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 ใส่หน้าเอิกเขาซะแล้วแม่นบ่ บาดนี้ก็เกิดเรื่องเกิดเล่าแล้วพี่น้องครับเป็นคดีความกันไปโอ้ยเนาะความรักความหึงหวงไปต่อกันอีกข่าวนึงนี่ก็อ้างเป็นตำรวจทำลายนักท่องเที่ยวรีดไถเงินนะครับนะเราสงสัยเรามีฝันอยากเป็นตำรวจนะครับแต่ว่าเราไปสอบอาจสิบ่ติดหรือว่าร่างกายเราอาจสิบ่ผ่านนะความหมายนะครับ สามสาวเมียนมาขึ้นโรงพักพัทยาแจ้งถึกร้านเสริมสวยเรียกพรรคพวกอ้างว่าเป็นตำรวจมาทำลายรีดไถเงินบาทเงินหยวนเอาคือว่าจังสั่นสามสาวเมียนมาครับเข้าร้านเสริมสวยพัทยาตกลงมาทำผม 3,800 หยวนนะครับรับเงินไปบอกบ่ครบเรียกพรรคพวกมาทำลายบังคับจ่ายเงินบาทเงินหยวนโดยจ่ายไป 60,000 บาทเฮ็ดผมนี่นะ 60,000 ว้ายมาบอกเป็นตาหนายเนี่ย <laughs> ตัดผมซื้อเฮ็ดผมซื้อราคาตั้ง 60,000 ปานนั้น24 พฤษภาคม 2568 นะครับเวลา 01:24 น.นักท่องเที่ยวสาวชาวเมียนมา3คนครับเขาแจ้งความที่สภ.เมืองพัทยาชลบุรี หลังเข้าไปทำผมในร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งซึ่งตกลงทำผมในราคา2คนเป็นเงิน 3,800 หยวนเอาเป็นเครื่องจ่ายเป็นเงินหยวนล้านคนจีนบ่นะครับเป็นเงินไทย 17,000 บาทเฮ็ดผมนะครับหัว2หัวนี่ 17,000 โอ้ยสื่อง่วหน่อยได้เป็นโตพี่น้องครับ <laughs> พอทำเสร็จแล้วทางร้านบ่ยอมให้ออกจากร้านครับอ้างว่าจ่ายเงินบ่ครบจำนวนที่ตกลงกันไว้ก่อนจะโทรศัพท์ตลับแก็บแหนบเอ็นจดแปดหาชายฉกรรจ์4คนกับผู้หญิงผู้หนึ่งสวมใส่เสื้อกั๊กสีดำเข้าไปในร้านชายฉกรรจ์อ้างเป็นตำรวจน่านแม่นอีหลีบ่บัดพร้อมหญิงไทยเดินเข้าไปกระชากเสื้อแล้วเข้ามาตบหน้าไปเทื่อหนึ่งนะครับชายไทยที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจบังคับให้จ่ายเงินอีก 20,000 บาท ทางร้านยังบอกอีกว่าบ่พอต้องจ่าย 5,000 หยวน คิดเป็นเงินไทยก็ 22,250 บาท หลังจากทางเจ้าของร้านพร้อมชายฉกรรจ์ได้เงินจำนวนที่พอใจแล้วก็ปล่อยตัวทั้ง 3 คนออกมาจากร้าน เมื่อตั้งสติได้จึงเข้าแจ้งความเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายเบื้องต้นร้อยเวรบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานครับ ก่อนจะเรียกสอบข้อเท็จจริงพร้อมส่งชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยา ไปติดตามเบิ่งกล้องวงจรปิดนะครับขณะเดียวกันประมาณตี 3ผู้สื่อข่าวประจำเมืองพัทยาลงพื้นที่ไปยังร้านเสริมสวยดังกล่าวพบว่าปิดบริการให้กับลูกค้าไปแล้วเอ้าเพิ่นว่าอ้าวมาสร้างว่ามิจฉาชีพหากินแบบนี้ก็มีให้จ่ายเป็นเงินหยวน เงินหยวนนี่ก็แสดงว่านะครับเป็นร้านคนจีนเนี่ยจะมาแย่งงานคนไทยได้ยังไงนะครับอย่าปล่อยไว้นะครับเสียภาพลักษณ์ครับนะท่องเที่ยวแห่งหน่อยอยู่คู่มือนี่แต่ซุ่มที่สิมาแอบอ้างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันบ่เข้าท่าแล้วนะครับอีกข่าวหนึ่งพี่น้องครับหนุ่มวัย36 วางตาข่ายจับปลาพบกองบรรจุกระดูกมนุษย์8 ศอกนะครับและก็ไหคล้ายไหโบราณอ้าวมาสร้างว่ามาเป็นเพิ่นมาให้โศกอีกแล้ววะอีพ่อข่อย <laughs> มาเบิ่งครับจากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งครับได้โพสต์คลิปค้นหาปลาเจอโครงกระดูกมนุษย์8 ศอกและก็ไหโบราณนะครับซึ่งกะลายเชือกสีแดงนะครับที่อยู่ในกล่องพลาสติกขนาดใหญ่ขณะพายเรือขวางว่างตาข่ายจับปลาในเลาะริมฝั่งลำห้วยบ่อหมู่ 7ตำบลบ้านท่าเสียว ตำบลสางค่อมนะครับอำเภอสางค่อมจังหวัดอุดรธานีนะคาดว่าเป็นโครงกระดูกยุคเดียวกันกับที่ขุดพ้อที่แหล่งมรดกโลกบ้านเชียงพร้อม กับระบุข้อความว่า เจอโครงกระดูกโบราณลอยน้ำมา ลองพินิจพิจารณาดูเขตอำเภอสร้างคอมฝากหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบด้วยครับนะครับหลังจากโพสต์ลงโซเชียลเท่านั้นล่ะพี่น้องครับก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนหลายนะครับบอกว่าเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วที่ดอนจีวงเล็บปาซาหรือว่าที่ ทำพิธีฌาปนกิจศพบ้านทาเสียวหมู่ 7ตำบลสางค่อมอำเภอสางค่อมจังหวัดอุดรธานีที่อยู่ใกล้กับบ้านจุดที่พบโครงกระดูกและไหโบราณในครั้งนี้เคยมีชาวบ้านขุดพ้อว่านะครับนักโบราณคดีสำนักศิลปากรที่ 8 ขอนแก่นมาตรวจสอบแล้วก็ระบุว่าราวๆ 2,300 ถึง 3,000 ปีนะครับป๊าดตัวหรือว่าอยู่ในช่วงยุคหินใหม่ก่อนประวัติศาสตร์อยู่ในยุคสมัยกลางๆแหล่งมรดกโลกบ้านเชียงและก็นำไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงก่อนที่จะมีคนมาพบอีกเพิ่นว่าต่อมาเมื่อเวลา 12:20 23 พฤษภาคม 2568 ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ลำห้วยบอหมู่ 7 นะครับ บ้านท่าเสียว ตำบลสางค้อม อำเภอสางค้อม จังหวัดอุดรธานี พ้อกับนายธนกฤษ ศรีวงศ์ลัด ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 บ้านท่าเสียว นายวีรพล ต้นหยวก อายุ 36 ปี ผู้พบโครงกระดูก และก็ไหโบราณ และก็นายชัยสิทธิ์นะครับ เล่งไทยสงฆ์ อายุ 44 ปี ผู้โพสต์คลิปนำผู้สื่อข่าวเดินเท้าเข้าไป ตรวจสอบที่ริมห้วยบ่อ โดยนายวีรพลและก็นายชัยสิทธิ์นั้นได้พายเรือข้ามฝั่งไปนำเอากล่องพลาสติกที่บรรจุโครงกระดูกและไหโบราณขึ้นเรือพายกลับมา ตรวจสอบนะครับ จากการสอบสวนในกล่องพลาสติกพบว่าเป็นโครงกระดูกมนุษย์โบราณขนาดใหญ่ หรือโครงกระดูกมนุษย์ 8 ศอกที่มีความสูงกว่า 2 เมตร และก็คาดว่าเป็นโครงกระดูกเพศชาย และก็ ไหลายเชือกนะ ทาบขีดสีแดงนะ ส่วนด้านล่างกล่องนั่นเป็นดินโคลน และก็ชิ้นส่วนกระดูกและไหโบราณที่แตกหัก และก็ที่โครงกระดูกบางส่วนพบ ปากหอยจุบเนี่ยครับเกาะติดอยู่ มองดูคล้ายกับหมุด แล้วก็ลูกปัดสีขาวเพิ่นว่าจังซั่นนะครับ แล้วก็แต่พอแกะออกเบิ่งก็พ้อว่าเป็นปากหอย คาดว่าโครงกระดูกคงสิแช่อยู่ในน้ำโดนหลายปีนะครับ จึงมีหอยมาเกาะนะ แล้วก็โตหอยหลุดร่วงออกตามธรรมชาตินะ คงเหลือไว้แต่ชิ้นส่วนของปากหอยที่ยังเกาะติดอยู่กับชิ้นส่วนของกระดูก ต่อมานายโกเมศ บุญสนิทครับ ปลัดอาวุโสอำเภอสังคอมครับ ได้เดินทางมาตรวจสอบโครงกระดูกในที่เกิดเหตุ และก็นำโครงกระดูกมนุษย์โบราณ และก็ไหโบราณขึ้นรถกระบะนำไปเก็บรักษาไว้ที่อำเภอนะครับ พร้อมกับประสานให้เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรมารับไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียง เนื่องจากเป็นวัตถุโบราณก่อนประวัติศาสตร์ และก็เป็นสมบัติของประเทศชาตินะครับ เก็บไว้เพื่อให้ลูกให้หลานได้ศึกษาความเป็นมาของมนุษย์ยุคโบราณต่อไป